หลานทักมาถามว่า บ่แม่นยางหล่นถ้วยละบ่ว่าซั้น เบิ่งสวนยางให้แหน่เพิ่นว่า เพิ่นกรีดไว้แต่ตอนแลงพี่น้องเพิ่นกลับไปนอนบ้านจ้า นี่ มาย่างถ่ายยางให้เพิ่นเบิ่งก่อน บ่แม่นหล่นถ้วยละบ่เพิ่น <laughs> เพิ่นทายาไว้พี่น้อง โอ้นี่เด้ต้นออกมีอยู่ ถ่ายคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งกันนะ เพิ่นว่ายางเพิ่นหล่นถ้วยไป เพิ่นมากรีดไว้แต่แลง หั้นนี่มาหยอดตอนเช้าว่าก่อพี่น้อง ต้นออกก็มีอยู่จ้า เพิ่นใส่ยาหยังน้อเนี่ย ต้นออกหลายก็ออก ต้นบ่ออกก็มีแล้วพี่น้องปนๆกันไป ฟ้าวมาหยอดเด้อ ยางอีหล่นถ้วยเด้อ โอเคจ้าทุกคน ถ่ายประมาณหกเจ็ดต้นนี่แหละ เอาย่างไปอีกจักต้นสองต้นก่อนซะ ห่วย เพิ่นทักมาถามว่ายางหล่นถ้วยไป ไปเบิ่งให้แหน่ อีไปหยอด กินข้าวแล้วอีมาหยอดเพิ่นว่า มาเด้อ อีแปดโมงแล้วเด้อ ยางอีหล่นถ้วยแล้ว <laughs>